สวัสดีค่ะทุกคน แมนเองนะคะ วันนี้เราเดินทางมาถึงคืนสุดท้ายของทริปภาคเหนือ แคมปิ้งนอนในรถเก๋งคนเดียวครั้งนี้แล้ว จากวันแรกที่แมนเดินทางขับรถคนเดียวขึ้นเชียงใหม่ ใช้ระยะเวลาจากบ้านประมาณ 8 ชั่วโมง พักที่ท่าแพ1คืน และเดินทางผ่านอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เพื่อไปแคมปิ้งนอนในรถเก๋งคนเดียวที่ม่อนหมื่นหมาก คืนนั้นเป็นคืนที่แมนได้เจอพี่ทางช้างเผือกค่ะ ในวันถัดมาแมนเดินทางต่อไปที่อำเภอแม่แตง เพื่อขึ้นไปพักที่ลานกางเต็นท์ป้าต้อย ที่นี่แมนได้เจอพี่ทะเลหมอกสมใจ และที่นี่เป็นคืนสุดท้ายที่แมนนอนที่เชียงใหม่ค่ะ แมนเดินทางต่อไปพักที่บ้านทะเลหมอก ภูลังกา จังหวัดพะเยา หลังจากวันนั้นแมนได้เดินทางขับรถจากภูลังกา มุ่งหน้าไปที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาจังหวัดน่าน การเดินทางผ่านถนนลอยฟ้าสวยมากๆค่ะ คืนนั้นแมนได้นอนในอุทยานแห่งชาติคนเดียวเป็นครั้งแรก วันนี้เราเดินทางต่อไปที่อำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะ คืนนี้แมนไม่ได้แคมปิ้งนอนในรถเหมือนทุกคืนนะคะ วันนี้แมนไปพักที่กิ่วกะลกแคมป์แล้วไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีค่ะ10น้ำแข็งก้อนใหญ่นะคะ
มีทั้งหลอดทั้งก้อนนะโยมขึ้นดูเลย
อ๋อค่ะ <laughs> เอา10 บาทค่ะลุง ได้ค่ะ เอาไปใส่กระติกน้ำแข็ง ขอบคุณนะคะ ตอนนี้แมนก็อยู่ที่นาตาทาฟาร์มแอนด์สเตย์นะคะ ทุกคนจังหวัดน่านค่ะ ก็ทริปนี้เป็นทริปเหนือยาวนะคะ แมนก็มาคนเดียวค่ะ จอดนอนในรถเก๋งมาประมาณ 4-5 คืนแล้วนะคะ ก็ไล่มาตั้งแต่เชียงใหม่พะเยาแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดน่านค่ะ วันนี้แมนก็จะไม่ได้นอนในรถเก๋งนะคะ ไม่ได้นอนกับลินดาแล้วก็น้องพลูด่างนะคะ เพราะว่าวันนี้แมนจองมานอนที่กิ่วกะลกแคมป์นะคะ ซึ่งจะต้องนั่งรถ 4 wheel ขึ้นไปนะคะ แล้วก็เขานัดให้มาเจอที่นี่ตอนบ่าย3 โมงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย2 โมงครึ่งจริงๆแม้มาถึงประมาณบ่าย2 โมงนะคะแม้มาจากอุทยานแห่งชาติดอยภูคานะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ ก็เมื่อกี้แมนแวะไปซื้อน้ำแข็งในหมู่บ้านมานะคะ แมนกะจะมาซื้อที่นาตาทานะคะ แต่เขามีเป็นน้ำแข็งหลอดเล็กอย่างเดียว ก็เขาแนะนำว่าให้ขับไปอีกซอยนึงนะคะ ก็จะมีน้ำแข็งหลอดใหญ่ ก็แมนไม่ได้เอาตัวลังน้ำแข็งขึ้นไปนะคะ ข้างบนเป็นห้องน้ำนะคะ มีแต่ห้องน้ำไม่มีห้องอาบน้ำนะคะ ก็เขาให้อาบน้ำที่นี่นะคะ ข้างล่างที่นาตาทาตรงนี้ตอนบ่าย3 โมงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรถมารับตอน5 โมงเย็นนะคะ เป็นรถโฟร์วีลก็มี2รอบนะคะ5 โมงเย็นกับ6 โมงเย็น เป็นนอนเต็นท์นะคะ ก็เป็นเต็นท์ของทางที่พัก ก็จะมีอุปกรณ์นอนให้อยู่แล้วนะคะ ฟังดูก็จะมีเป็นพวก ถุงนอนนะคะ หมอนผ้าห่มนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> แมนคิดว่าเดี๋ยวแมนจะเอาถุงนอนของแมนไปด้วย แล้วแมนก็เอาผ้าห่มผืนเล็กของแมนไปด้วย ก็คือแมนนอนในรถมาหลายวันนะคะ อากาศบนดอยมันหนาวมาก ทุกที่หนาวหมดเลย แต่เพราะว่าแมนนอนในรถเนี่ยค่ะทุกคน แล้วแมนเปิดกระจกลงนิดนึง แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศนิดหน่อย มันก็เลยไม่ได้หนาว แต่เวลาที่แมนออกจากนอกรถไปเนี่ย แมนสัมผัสได้ถึงอากาศหนาว หนาวมากๆ แล้วแมนคิดว่านอนในเต็นท์น่ะยังไงมันต้องหนาวกว่านอนในรถอยู่แล้ว แมนก็เลยขอเตรียมอุปกรณ์กันหนาวไปก่อนละกันค่ะ ก็เดี๋ยวจะขอตัวไปเก็บกระเป๋านะคะ แล้วก็เก็บรถนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเข้าไปรอเตรียมขึ้นไปข้างบน แล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวติดตามกันค่ะ
I saw her up on the hill, on her way to the mill, proud and all out. But where are you now? Misunderstood, said she would help the ones that she could. No glimpse of doubt. But where are you now? Years have passed and restless legs have settled. We're finally home. Down is up, we've been at the top. We're finally home. What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word.
ไม่เป็นไรค่ะ
Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope.
You fill my head with roses. I can't help but dream away. Standing on a field with you and flowers everywhere. Maybe there is a star with your name. One thing I know is that there should be. There is no one who has a heart as pure, no, not like yours.
กำลังรอรถ 4 wheel นะคะมารับเราอีกรอบหนึ่งเนาะแมนกับน้องอีก2คนเนี่ยได้ขึ้นอีกรอบหนึ่งเป็นรอบ2รอบแรกเขาขึ้นกันไปแล้ว5คนนะคะก็ที่นี่เขารับทั้งหมด8คน น้องเขาชื่อเสียเสียเห็น ตรงที่ร้านเขาบอกว่าเดี๋ยวน้องเขาจะขึ้น4 wheel ไปกับเราด้วยก็น่าจะไปทริปเดียวกับแมนก็คิดว่าตอนนี้ขึ้นไปก็คงไม่ทันพระอาทิตย์ตอนเย็นเนาะก็คงจะ กินอย่างเดียวเลยเพราะว่า <laughs> หิวมากตอนนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยคือยังไม่ได้กินอะไรเป็นมื้อๆเลยนะแม้นกินขนมทั้งวันตั้งแต่เช้าเพราะว่ากะว่าเดี๋ยวกินตอนเย็นทีเดียวแล้วก็ตอนแรกก็ว่าจะสั่งอาหารกินที่นี่นะแต่ว่าบังเอิญว่าที่เนี่ยเหมือนมีรถพ่วงอะค่ะเขาเหมือนชนสายไฟแล้วก็ร้านก็คือไฟดับช่วงที่แม้นมานะคะก็เลยทำให้ไม่สามารถทำเมนูอาหารได้ตอนแรกแม้ว่าจะกินพิซซ่าเนาะก็ ไม่ได้กินเดี๋ยว <laughs> ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงมาแล้วแมนจะสั่งพิซซ่ากินก่อนกลับเนาะ
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would?
ว้าว
'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever?
พิซซ่าน่า
Forever, forever, forever.
ได้ค่ะ
I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you, everything's complete. Do you know how much?
กดลุกเร็วมากเลย หมายลุกเร็วมาก
ไม่บอกว่า พร้อมตั้งแต่วันแรกไปแล้วค่ะ
เสียขึ้นก่อนเลย
ไม่กัดหรอกมัน friendly จะตาย อ้วนเธอตูดอะ
การทรงตัวเป็นเลิศ โอ้ยเริ่มเซเริ่มเซโอ้อันนั้นพุงอันนั้นพุง
แน่นเลยใช่ไหม เปลี่ยน
ฐานมั่นคง
ใช่
Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over you chose someone else, a new best friend.
ค่ะ ตั้งแต่เล็กๆอะ อุ๊ย อุ่นเนาะ น่ารักไม่เหงาเลย ที่บ้านมีแมวแต่มันจะไม่
<laughs> จะไปไหน ลงมาใหม่มานี่มา เสียเสีย นี่มา เฮ้ยว่าไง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  อ้าวทำไมอ่ะ จำกันไม่ได้แล้วเหรอ ขากลับไม่ต้องนั่งตักเลยนะ อ่ะไหนมานี่จี เสีย ตอนนี้แมนก็ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ อยู่ที่นาตาทาฟาร์มแอนด์สเตย์นะคะ ที่เมื่อคืนแมนขึ้นไปพักกิ่วกะลกแคมป์นะคะ แล้วก็จอดน้องลินดาไว้ที่นี่นะคะ ก็ตอนนี้ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งแมนก็คงจะเดินทางต่อ ก็ขอมาเล่าบรรยากาศข้างบนให้ฟังนิดนึงว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ ก็ทริปนี้เป็นทริปที่แมนประทับใจอีกทริปหนึ่งนะ เพราะว่ามันเป็นทริปที่ค่อนข้างเหมือนกลุ่มเล็กๆอะนะคะ ก็คือเขารับแค่ 8 คนต่อวันนะคะ ก็จะมีกลุ่มอื่นที่เขามากัน มีน้องที่มากัน 5 คน แล้วก็ 2 คนนะคะ แล้วก็รวมกับแมนซึ่งมาคนเดียวก็คือ 8 คนนะคะ ก็ขึ้นไปข้างบนกัน ก็ข้างบนจะนอนเป็นเต็นท์นะคะ เต็นท์นี่ก็คือสะดวกสบายมาก แล้วก็สะอาดค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำ มีสุขาให้นะคะ แต่ว่าไม่สามารถอาบน้ำได้เนาะ แต่ก็คือทำธุระส่วนตัวอะไรข้างบนได้ เพราะว่าหลักๆแล้วคือเราขึ้นไปอะค่ะ เราก็ไปชมบรรยากาศตอนเย็นนะคะ แล้วก็มีมื้ออาหาร
ที่ทางที่พักเขาจัดเตรียมไว้ให้ ซึ่งรวมอยู่ในราคาที่เราจ่ายอยู่แล้วก็คิดว่าหัวละ 1,000 บาทนะคะ ก็จะรวมอาหารเย็นแล้วก็อาหารตอนเช้านะคะ ก็มีเครื่องดื่มข้างบนนะคะ ที่เราสามารถซื้อกับทางที่พักได้นะคะ ก็เจ้าของที่พักก็ชื่อน้องแหววนะคะ ก็น่ารักมากๆเลยก็ชวนคุยตลอดแล้วก็ ถามว่าเราจะไปไหนมาจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่ารักแล้วก็ทุกคนที่ขึ้นไปก็คือเหมือนน่ารักกันทุกคนเลย เพราะว่ามันเป็นกลุ่มเล็กๆกันนะคะ ก็เหมือนได้แชร์ประสบการณ์การท่องเที่ยวได้เจอคนที่แบบชอบการเที่ยวชอบการเดินทางเหมือนกัน มันก็เลยทำให้แบบบรรยากาศเมื่อคืนมันสนุกแล้วมันก็อบอุ่นมากๆ แล้วก็เหมือนมีแรงบันดาลใจในการเดินทางต่อไปอะนะคะ เมื่อคืนแมนเหมือนได้ชาร์จแบตมากจริงๆ นอนหลับสบายมากนะคะ ก็เมื่อปกติแมนก็จะนอน 3 ทุ่มนะคะ เมื่อคืนก็นั่งคุยกันจนถึงแบบเที่ยงคืน ก็ตื่นเช้ามาดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ ถ้าเกิดใครสนใจจะมาที่นี่นะ ก็สามารถจองได้ที่เพจ Facebook ของกิ่วกะลกแคมป์นะคะ เดี๋ยวแมนแปะไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ ก็เดี๋ยวยังไงติดตามกันต่อแล้วกันนะคะ ว่าทริปหน้าแมนจะไปไหน แมนจะเดินทางไปยังไงนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ หากชอบสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปถัดๆไปได้ค่ะ ทริปเหนือแคมปิ้งนอนในรถเก๋งคนเดียวครั้งนี้ จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แม้ได้รับพลังเต็มเปี่ยม ได้เติมเต็มประสบการณ์อย่างเต็มที่ ขอบคุณตัวเองที่ไม่ย่อท้อ ขอบคุณครอบครัวและคนรอบข้างที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอด และขอบคุณมิตรภาพ ความทรงจำที่ดีตลอดการเดินทาง เราไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ